ก็ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณนะครับที่ท่านอุตส่าห์สละเวลามาแลกเปลี่ยนกัน นะครับ
พอดีไม่ขอแยกยืมก่อนค่ะเดี๋ยวไปส่งคืน <laughs> ตัวนี้มันไม่ดังได้ค่ะเดี๋ยวไปส่งคืนค่ะ
ฮัลโหล
พอดีปัญหาเรื่องระบบเสียงเมื่อกี้นี้
ฮัลโหล
บางท่านอาจจะไม่ใช่เสียงดังอย่างอัชราค่ะ
ฮัลโหล
ดังไหมโอเคค่ะเดี๋ยวส่งคืนนะคะ
ฮัลโหล โอเคครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาสละ เวลามาแลกเปลี่ยนกับเรานะครับก็อย่างที่ท่านดร.อัชราได้กล่าวนะครับ ว่า เราได้นำเสนอข้อคิดเห็นของท่านทั้งหมดนั่นแหละนะครับไปยังกรมนะครับแล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่ท่าน คุณหมอไพศาลเนี่ยได้ไป พูดคุยกันที่กรมนะครับกับผู้บริหารกรม เพราะฉะนั้นทางผู้บริหารเองเนี่ยก็มีความห่วงใยนะครับโดยหลักการของกรมเนี่ย นะครับก็คือเมื่อเรามีหน้าที่แก้ปัญหาจราจร นะครับอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนทุกท่านไม่ได้เลือกปฏิบัติว่าจะเป็นพี่น้องที่ไหนนะครับส่วนในเรื่องของ ลำดับความสำคัญของโครงการ นโยบายกรมเองก็มีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าโครงการใดที่มีความพร้อม ก็คือ เรามีการออกแบบเพื่อแก้ไขปัญหา ทุกพื้นที่เท่าที่งบประมาณจะเอื้ออำนวยนะครับก็คือเอาง่ายๆยกตัวอย่างเช่น พื้นที่ของท่านก็คือ ทางแยกต่างระดับร่วมกับทาง วงแหวนนะครับทีนี้นโยบายกรมเองซึ่งเดี๋ยวทางคุณกฤษก็จะ ท่านผู้ช่วยผู้จัดการโครงการก็จะ ชี้แจงขยายนะครับก็คือว่า ถ้าพี่น้องนางรอง ยังมีความเห็นว่ายังไม่อยากได้ หน้าที่ของกรมก็จะชะลอ
ไม่ ขออนุญาตไม่ขออนุญาตไม่ใช่ไม่อยากได้
ไม่
อย่าใช้คำว่าไม่พี่น้องนางรองอาจจะยังไม่อยากได้มันไม่อยากได้หรอกครับ
ก็ไม่เป็นไรครับคือถ้าพี่น้องนางรองไม่เอาอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ทางกรมก็จะยังไม่มีการดำเนินการ นะครับก็จะนำงบไปลงในพื้นที่อื่นที่มีความเหมาะสมนะครับประชาชนมีความพร้อม นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่าง มีโครงการที่เรามีแบบมีอะไรทุกอย่างพร้อมเปิดก่อสร้าง แล้วก็พี่น้องเขาไม่ต้องการ นะครับก็ทางกรมก็ ชะลอโครงการออกไปไม่มีการก่อสร้างนะครับก็ไปก่อสร้างที่อื่น ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเพราะว่า เราไม่มีการที่จะไม่ทางกรมเองไม่มีนโยบาย ฝืนความรู้สึกของพี่น้องนะครับ ก็คือเรามาว่าอย่างนี้ว่าก็เป็นรุ่นไปในแต่ละ สถานการณ์ในแต่ละต้องเรียนว่าอนาคตข้างหน้า ก็คงเป็นเรื่องของ คนรุ่นหลังนะครับที่จะมาดูว่า จะแก้ปัญหาอย่างไรหรือจะ อาจจะมีเทคโนโลยีที่ดีกว่าหรือว่าจะอย่างไรนะครับอันนี้เราคุยกันตรงนี้นะครับส่วน การ ผลักดันโครงการอะไรยังไงในส่วนของกรมเองต้องเรียนว่า นโยบายกรมเนี่ยชัดเจน นะครับท่านไม่ต้องห่วง ไอ้เรื่องกระบวนการคือในเรื่องการเตรียมความพร้อมก็เตรียม แต่ในเรื่องของว่าถ้าท่านบอกว่าท่านไม่ต้องการแน่นอนนะครับกรม ก็จะไม่มีการนำงบไปมาก่อสร้างนะครับอันนี้ผมตอบชัดเจน ถูกต้องใช่ไหมครับเดี๋ยวยังไงขอคุณจิต confirm อีกทีนะครับ
ครับก็เรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็อย่างนโยบายของอธิบดีนะครับล่าสุดก็ แจ้งว่านะครับว่า คือถ้าโครงการไหนนะครับที่ประชาชนยังคัดค้านอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ขอให้โครงการนั้นนะชะลอไว้ก่อนใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ ที่มาอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เหมือนเป็นการว่า เรามา เตรียมแบบไว้ก่อน เตรียมเฉยๆนะครับแต่คือเรารู้แล้วว่า คือชาวบ้านเนี่ยตอนนี้คัดค้านไม่อยากได้ ทีเนี้ยเราก็เข้าสู่วงจรว่าเนี่ยตอนนี้นโยบายกรมเนี่ย ถ้าคัดค้านอ่ะหยุดก่อนนะแต่ทางเราสำนักสำรวจออกแบบใช่ไหมครับเราก็มาเตรียมแบบไว้ก่อน พอเตรียมแบบไว้ก่อนปุ๊บอนาคตอะไร ว่ากันเด็กรุ่นหลังอะไรก็ว่ากันใช่ไหมครับว่า เอ้ยไม่ไหวแล้วจริงๆก็ เราก็สามารถหยิบแบบตัวนี้เอามาใช้ อะไรจะเป็นรูปแบบนี้ครับ แต่ทีเนี้ยผมเข้าใจครับว่าทางเลี่ยงเมืองเนี่ยทางพี่น้องชาวนางรองนะครับอยากได้ ทีเนี้ยที่ผมลองประสานล่าสุดถามนะครับก็คือ ถ้าเปิดใช้งานเร็วสุดน่าจะประมาณปี72โดยประมาณใช่ไหมครับ
อันนี้กรณีที่ไม่มีปัญหาอุปสรรคใดนะครับต้องเรียนก่อนคือโครงการเนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่าง
ใช่
ต้องเรียนว่า ถ้าโครงการไม่มีปัญหาอุปสรรคเนี่ยหมายว่าทุกอย่างดำเนินการไปได้ต่อเนื่อง เร็วสุดนะครับเร็วสุดก็คือปี 72 ตามที่ บริษัทที่ปรึกษาที่รับผิดชอบโครงการได้แจ้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาดูอีกครับว่าความพร้อมของพื้นที่หรือปัญหาต่างๆเนี่ย คือบางทีเราก็จะมีปัญหาที่เราอาจจะคาดไม่ถึง นะครับเช่นไปเจอโบราณสถานอันนี้ก็ต้องไปเข้ากระบวนการ ของโบราณสถานหรือการติ บางท่านอาจจะไม่ยอมรับเรื่อง บางในเรื่องของการถูกเวนคืนมีการไปฟ้องศาลอันนี้ก็จะมี ผลต่อการดำเนินโครงการครับแต่ว่าถ้าพี่น้องช่วยกัน คือทุกคนช่วยกันเนี่ยนะครับ ก็เร็วที่สุดก็คือน่าจะ 2572 นะครับอันนี้คือแต่รายละเอียดโครงการเนื่องจากทางเราไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการเพราะฉะนั้นเราก็คงไม่สามารถที่จะเข้าไปก้าวล่วงผู้ ออกแบบโครงการนะครับ ขอบคุณ
ครับ ครับก็นั่นแหละครับ อย่าง ที่บริษัทที่ปรึกษาใช่ไหมครับได้ศึกษาก็พบว่าอย่างจุดก่อนถึงแยกนางรองเนี่ยครับจากหนองกี่เข้าตัวอำเภอนางรองใช่ไหมครับ ปริมาณจราจรเนี่ย30,000 คันต่อ30,000 คันต่อวันใช่ไหมครับซึ่งมีเปอร์เซ็นต์รถใหญ่เนี่ย15%ทีเนี้ยพอเรามีเลี่ยงเมืองมาใช่ไหมครับซึ่งไอ้เลี่ยงเมืองเนี้ยเราก็จะตอบโจทย์โดยที่ไอ้รถใหญ่ 15%เนี้ยไปใช้เลี่ยงเมืองแทน พอมาใช้เลี่ยงเมืองไป ศรีสะเกษ สุรินทร์อุบลอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับนี่คือเลี่ยงเมืองมาตอบโจทย์ตรงนี้ใช่ไหมครับทีเนี้ยพอไอ้ตรงแยกนางรองเนี่ยทางกรมอ่ะก็สำนักสำรวจออกแบบเนี่ยครับก็ มาให้ทางบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยครับ มาเฮ้ย จุดแยกนางรองเนี่ยมันรถติดมากเลยต้องแก้ยังไงใช่ไหมครับเขาก็เลยมาศึกษาว่า มีรูปแบบทำ overpass บ้าง underpass บ้าง underpass ก็คือทางลอดใช่ไหมครับแต่ทางเนี้ยทางลอดเนี่ย มันจะส่งผลให้เกิดการเวนคืนอะไรก็ว่าไปเขาก็ไปทางบริษัทที่ปรึกษาก็ไปชี้แจง คณะกรรมการในกรมใช่ไหมครับทางกรมก็บอกเฮ้ยวิธีเนี้ยไม่ work แล้วอย่าไปเวนคืนเขาเลย มันก็เลยเป็นที่มาในการทำยกระดับมาใช่ไหมครับแต่ทีนี้ ทางผู้ใหญ่ผู้บริหารอะไรเงี้ยครับก็รับทราบว่า ชาวนางรองอ่ะตอนนี้ยังไม่อยากได้ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ทีนี้ทางผมผู้ช่วยผู้จัดการใช่ไหมครับผมก็จะไปนำเรียนผู้จัดการโครงการอีกทีหนึ่งและไปนำเรียนผู้อำนวยการสำนักอะไรก็ว่าไปนะครับว่าตอนนี้ทางชาวบ้าน พี่น้องชาวนางรองครับยังไม่ต้องการทีนี้มันก็อาจจะวนไปที่นโยบายกรมว่าโครงการนี้ก็ชะลอไว้ก่อนแต่ทางเราก็คงก็จะมีการเตรียมแบบไว้เพื่อรองรับในอนาคต อะไรประมาณนี้ครับ
เตรียมแบบไว้13 ล้านเนี่ยนะ
ขออนุญาตนะครับ คืออย่างนี้ฮะ คือจริงๆต้องเล่าให้ฟังว่า ผมในส่วนของกรมทางหลวงเองเนี่ยสำนักสำรวจและออกแบบนะครับ ก็เป็นหน่วยงานที่เตรียมความพร้อมในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของทางหลวงนะครับ คราวนี้เองเนี่ยในภารกิจของสำนักสำรวจและออกแบบเองเนี่ยเขาก็มีการแก้ปัญหาอยู่หลายเรื่อง ก็คือการขยาย2เลนเป็น4เลน การขยายทางแยกต่างระดับ ทางปรับปรุงทางเลี่ยงเมืองนะครับ คราวนี้เองเนี่ยในการวางแผนของสำนักสำรวจออกแบบก็ดำเนินการโดย มีรับแผนดำเนินการมานะครับเขาก็มีการศึกษาว่าตัวทางเลี่ยงเมืองของนางรองเองเนี่ยก็มีความจำเป็นตัวทางแยกเองเนี่ยก็มีความจำเป็นแต่ในมุมมองเองเนี่ยเขามองในมุมมองของการแก้ปัญหาคนละส่วนนะครับทางเลี่ยงเมืองก็มีการแก้ปัญหาในส่วนทางเลี่ยงเมืองทางยกระดับก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้เองเนี่ยทางสำรวจออกแบบเองเนี่ยก็มีการเตรียมแบบเอาไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยในการก่อสร้างเองเนี่ยอย่างที่ทางผู้แทนของกรมทางหลวงได้นำเรียนแล้วนะครับในกรณีเองเนี่ยเป็นนโยบายลงมาว่าในกรณีเองเนี่ยที่ชาวบ้านหรือว่าประชาชนในพื้นที่เองเนี่ยจะมีความเห็นต่างอยู่ว่าโครงการนี้ยังไม่มีความเหมาะสมในช่วงเวลานี้ก็ให้ชะลอโครงการนี้ออกไปก่อนยังไม่มีการดำเนินการโครงการนะครับส่วนจะไปผลักดันทางเลี่ยงเมืองก็ไปผลักดันไปนะครับแต่คราวนี้เองเนี่ยจากการที่สอบถามจากผู้ ออกแบบของทางเลี่ยงเมืองเองเนี่ยก็อย่างที่ผู้จัดการโครงการได้นำเรียนก็ตัวทางเลี่ยงเมืองเองเนี่ยน่าจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างเปิดใช้งานได้เร็วที่สุดนะอันนี้พูดในกรณีเร็วที่สุดก็คือปี 72 นะครับอันนี้แต่ส่วนรายละเอียดอีกก็คงต้องไปคุยในส่วนของทางเลี่ยงเมืองต่อไปนะครับซึ่งทางนี้เองในส่วนของงบประมาณนี้ต้องนำเรียนว่ามันก็มีหลายเคสที่กรมทางหลวงได้เตรียมเอาไว้แล้วก็มาสร้างยกตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่ท่านพี่บอกว่าตัวมีทางเลี่ยงเมืองโคราชเองเนี่ยตอนนี้วงแหวนโคราชก็การเสร็จทั้งวงนะครับตัวแบบในเรื่องของทางลอดที่ตัวแยกประโดกหรือแยกโคราชเองเนี่ยไอ้สองทางแยกเนี่ยก็ดำเนินการออกแบบไว้10 ปีที่แล้ว นะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยชาวบ้านในโคราชเองเนี่ยก็มาขอให้กรมทางหลวงดำเนินการ ก่อสร้างทั้งสองทางแยกนี้นะครับซึ่งตรงนี้เองปีงบประมาณหน้าเนี่ยปีงบประมาณ66เนี่ยก็ถูกบรรจุในแผนที่ดำเนินการก่อสร้างสองทางแยกนี้นะครับฉะนั้นเองเนี่ยผมขอบอกว่าฉะนั้นเองตัวนี้แบบเนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมซึ่งในเมื่อพื้นที่บอกว่ายังไม่ต้องการก็ยังไม่สร้างอันนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า ในอนาคตเองเนี่ยเมื่อพื้นที่ว่าอุ้ยไม่ไหวแล้วมีความจำเป็นมีความต้องการขึ้นมาเนี่ยเราก็มีแบบพร้อมที่จะก่อสร้างนะครับอันนี้ก็ขอนำเรียนแต่ในช่วงเวลานี้เองเนี่ยผมว่าชัดเจนแล้วผมขออนุญาตนำเรียนอีก2ประเด็นที่เมื่อกี้ทางพี่ๆพูดกันในห้องประชุมนะครับผมขอยืนยันอีกครั้งนะครับเราไม่เคยพูดว่าประชาชนในพื้นที่เป็นปัญหาอุปสรรคของการดำเนินงาน แต่การบริหารสัญญาของกรมทางหลวงเองเนี่ยเรามีสัญญาจ้างกับกรมทางหลวงมีระยะเวลาชัดเจนว่าระยะเวลาการศึกษากี่เดือนนะครับกรมทางหลวงก็เรานำเรียนว่าการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคของตัวโครงการเองมีอะไรบ้างเราก็นำเรียนว่าโครงการนี้ได้รับการคัดค้านจากพื้นที่นะครับประชาชนในพื้นที่อยู่สองข้างทางเองเนี่ยมีความเห็นต่างนะครับแล้วก็มีความเห็นว่าทางเลี่ยงเมืองเองเนี่ยมีความเหมาะสมมากกว่าเราก็เป็นการนำเรียนปัญหาอุปสรรคที่ดำเนินการโครงการนี้ให้กรมทางหลวงรับทราบอันนี้ผมขอความเข้าใจนะครับว่าให้ตรงกันเราไม่เคยคิดอยู่แล้วว่าชาวบ้านจะมาก่อให้เกิดปัญหานะครับอันนี้ชัดเจนประเด็นที่สองผมว่าทีมงานในโครงการเนี่ยไม่เคยไปพูดว่าชาวบ้านชาวนางรองเองเนี่ยทางเลี่ยงเมืองมาก็ไม่เอาทางยกระดับก็ไม่เอาเพราะในบริบทของตัวเมืองเองเนี่ยผมก็อาจจะเป็นในส่วนของอินเทอร์เน็ตหรือว่าที่พูดกันผมตามไปอ่านแต่เราไม่เคยพูดเพราะจากตัวผมเองเนี่ยผมก็เข้าใจว่าไอ้ ที่ทางหลวงชนบทมาทำในเรื่องของทางเลี่ยงเมืองตัวนั้นเองเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลี่ยงเมืองมันเป็นการขยายถนนในเมืองที่มีเขตทาง 12 เมตรบ้าง 14 เมตรไม่เพื่อให้เป็นโครงข่ายที่เป็นลักษณะของถนนอ้อมไปซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยผมก็เข้าใจว่าบริบทเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทางเลี่ยงอันนี้เราก็ขอยืนยันว่าตัวเราเองโครงการเองก็ไม่เคยคิดว่าตัวประชาชนของตัวนางรองเป็นปัญหานะครับอันนี้ก็เข้าใจตรงกันบนพื้นฐานเดียวกันก่อนนะครับส่วนที่นำเหลือที่นำเรียนเองเนี่ยก็อยู่ที่นำบอกครับว่าวันนี้ได้ข้อสรุปว่าส่วนใหญ่ข้อคิดเห็นเนี่ยเราก็คงไปนำเรียนกรมทางหลวงต่อไปว่ามาคุยแล้วห่วงเวลาหรือว่าตรงนี้อาจจะยังไม่เหมาะสม ก็อาจจะให้กรมทางหลวงพิจารณาชะลอโครงการไปนะครับทางกรมทางหลวงมีเพิ่มเติมไหมครับ
ท่านก่อนค่ะ
เชิญอาจารย์
เชิญค่ะเชิญท่านก่อน